จ้าจ้า บรรยากาศรับประทานอาหารนะคะ
แกง แกงไหม
ถ่ายให้เห็น ดวง
เดี๋ยวดูตัวเตาแก๊สเนอะชนังปลาย ทางแน่ฟังน้อง แต่เห็นทางแน่ห้องเฮ้ยอ่ะ
แจกโรงทานนะคะ ทางทีมพวกเราก็เป็นโรงทานน้ำนะคะ น้ำส้ม น้ำส้มเกล็ดหิมะ แล้วก็ขนมค่ะ
พี่กันไปไหนพี่กัน
ตำอร่อยอร่อย เตะเตะเตะ โบะลองเออโบะลอง โอ้ทางโน้นก็ ได้แล้ว พี่เอาไม่ต้องเยอะนะคะ พอแล้วค่ะ โรงทานขนมจีน น้ำยาข้นๆลูกชิ้นเต็มหม้อ น่ากินมากเลย จีนน้ำจีน
ร้องเรียนก๋วยจั๊บเดี๋ยวไปตึกไปแอมบางมันปี
จับอยู่เลยบ้างเมียนหลอด อารามเตียนบานหลอดจ้า
ขอบคุณค่ะ
หลอดเด้อหลอดเด้อ
โอ้ยน้ำส้มเจ็ดคุณนา
หลอดเด้อไม่พลิกหลอดเด้อ หลอดเด้อจ้า จับโยเลยแม่ เอาเลยจ้า จับเลยจ้าหยิบเอาเลยจ้า ยายได้หลอดหรือยังคะ หลอดเด้อ บานหลอดเฮ้ย หลอดเด้อยายหลอดเด้อ <laughs> โยแต่น้ำส้มแต่แม่นโอ้ยดูดเด้อ มายายมาก่อนยายยายเยี่ยเยียบจับโยเลยยายจับโยเลย อายายบานหลอดเลย โอ้ใจคนก็แมงเราหนูวะ <laughs> สาธุหนู อายายด้วย
อะไรจะโกนห้องมาหนมกี่นั่น ไปจ้ะ นมตึกคลา โรงทานกีบ้านทางใน
หลอดเด้อจ้ารามเตียนบันหลอดนี่หลอดเด้อ
ก่อนหน่อยจ้า เจโรงทานกี
นายโยแต่นำชมค่อยไม่ไรโยหลอด
อมใจทางแม่
<laughs> สาธุสาธุอนุอาหลอดเด้อหลอดอ่ะ เอาทางนี้จ้า โอ้นู่นกระโปรงมาเลยลอดกระโปรงมา ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมให้กำลังใจช่องแซ่บอีสานคนเซราะกราวนะคะ ขอบคุณที่เข้ามา กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกับแอดมินนะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศโรงทานนะคะเต็มไปด้วยความสุขนะคะ โรงทานวันนี้เยอะมากๆเลยนะคะ ที่ยังไม่มาก็มีค่ะ ทุกคนก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มแล้วก็ความสุขนะคะ แอดมินก็ขออนุโมทนาสาธุกับ ทุกๆท่านเลยนะคะ รวมทั้งโรงทานทุกๆโรงเลยค่ะ วันนี้มีความสุขมากๆเลยนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมมีแต่ความสุขนะคะ มีความสุขความเจริญนะคะ อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน เฮงๆรวยๆทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ